แพ็กเกจดูน่ารักสำหรับแบบวันปีใหม่อย่างเงี้ยเลยอ่ะแบบ
เหมาะมากดี ถ้าเอาไปจับฉลากใครได้ก็คือแบบ
เอ้ย
เฮ้ย เออ ใช่เราจะแบบอยากได้อันนี้
ได้เซต Pink Fever ไปเลย <laughs> เลยอันนี้คือเหมาะมากกับพิกเล็ตเพราะว่าไม่ค่อยได้สระผมนะคะ
ส่วนลดที่แบบพิเศษมาก ๆ เลย เดี๋ยวเนยจะซื้อไปฝากคุณสามีนะคะ
คุณสามีอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซื้อฝากคุณสามี
เรามีแจกโค้ดพิเศษด้วย
ว้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง สาม คนอยู่ที่
FIRSTER by King Power สาขา King Power มหานครค่ะ
By King Power สาขา King Power มหานค รจริงๆ เราไม่ได้มาช้อปปิ้งด้วยกัน สาม คนแบบพร้อมกันนานมากๆแล้ว
นานมาก แล้วก็สิ้นเดือนนี้แล้วเราก็แบบว่า
มันก็แบบสิ้นปีแล้วอ่ะ เราก็จะหาแบบ
อยากใช้เงิน
<laughs> อยากหาของขวัญแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างงี้
อยากใช้เงินพิกเลต
เออ
เออ
ก็เลยว่าเราจะมาช็อปกันที่นี่ซะหน่อยค่ะทุกคน
ใช่แล้วจะมีพวก beauty แบบมีทุกอย่างที่เราแบบว่าอยากต้องการเลยค่ะ
ต้องการ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ เรามีแจกโค้ดพิเศษด้วย
ว้าย
ต้องติดตามจนถึงท้ายคลิปเลยนะเราอยู่ในโซน beauty แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นสามเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
เป็นโซนโปรดพวกเรา
ใช่แล้ว แล้วก็เราก็อยู่ที่หน้าร้าน
Balmain Paris Hair Couture ค่ะ
โอ้โหแบรนด์นี้แบบยังไงเราก็ต้องหยุดช็อปอะ
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ากิฟติดผมอะไรแบบเนี้ยแบบอื้อ
ไป
คือตอนนี้แบบกำลังฮิตมาก
หือ
ๆ เลย
เออ มันเป็นความแบบหรูหรา น่ารัก แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันทำให้ผมของเราดูมีสไตล์มากขึ้น
นี่
อ๋อสวัสดีค่ะขอขอเอาอันนี้เท่าไหร่คะ
มา อ่ะเอาละเอารับอะไรดีคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้า เซตนี้นะคะก็คือ Balmain Paris Hair Couture นะคะ White Cosmetic Styling Bag ค่ะทุกค
ว้าวโห
น
เซตนี้ได้ทีแบบครบเลยเนาะ
ใช่มันก็จะมี
ใช่
สาม ตัวนี้เลยอ่ะ
นี่พี่เลนสนใจตัวนี้มาก อันนี้เป็น Silk Perfume นะคะสำหรับเอ่อทำให้ผมเนี่ยหอมเหมือนเป็นน้ำหอมของผมเลยแล้วก็
อ่
อืม
ติดอยู่ยาวนานเลย
า
อันนี้คือเหมาะมากกับพิกเล็ตเพราะว่าไม่ค่อยได้สระผมนะคะ แล้วเวลาเนี่ย
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
เออ อย่างวันนี้ใช่ไหม
อย่างวันนี้ที่ไม่
เออ
ไม่บอกเราก็ไม่รู้นะ
เนี่ยแต่ถ้าฉีดปุ๊บพี่ไม่รู้เลย เห็นนะ ดมดิ
เฮ้ยหอมกลิ่นดีอ่ะกลิ่นแบบ
อ่
เออ
กลิ่น
า
กลิ่นสดชื่นมาก
หอม
นอกจากน้ำหอมใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเซตที่เป็นเอ่อ texturizing salt spray ค่ะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนสเปรย์เซ็ต
อืม
เออ
ผม แต่ว่ามันก็จะเพิ่ม volume อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผมด้วยไปใน
ใช่
อ๋อ
ตัวเออ
โอ้โห
อ่ะพูดถึงความชุ่มชื้นเราก็มีตัวนี้อีกตัวนึงค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็น Argan Moisturizing นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าน้ำมันอาร์แกนที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ก็คือจะบำรุงผมให้เงางามนุ่มสลวยอะไรอย่างนี้
เออพูดถึงเซตนี้เป็นเซตที่ดีมากเลยนะ
เออ
เพราะมันเหมาะกับการที่เหมือนกับเราแบบเป็น
ใช่
travel bag เวลาเราขึ้นเครื่องแบบผมแห้งๆนึกออกใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วก็มันมันดีกับการที่เวลาเราซื้อเป็นเหมือนของขวัญให้คนอะเพราะว่ามันใช้ได้เลย
ใช่แล้วมันเป็น
อ่าแล้วก็ทำกระเป๋า
เออ
ขนาดพกพ
พกพ
เนี่ยมันเป็น
า
า
มันเป็นอยู่ในแบบ
น่ารัก
สำหรับสาวๆ เราจะพลาดโซนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วตรงนี้เลยนะคะก็เป็นสิ่งที่แจมแนะนำเลยค่ะ เป็นเซตน้ำหอมโคเอเป็นเซตแบบคริสต์มาสเลยนะคะ
ใช
มี
่
เออ
ทั้งตัวน้ำหอมเองนะคะ ขวดแบบว่าเต็มขวดใหญ่เลย แล้วก็เป็นโลชั่นกลิ่นเดียวกันกับน้ำหอมเลย
อืม
แล้วก็จะมีขวดเล็ก mini mini อันนี้นะคะไว้เวลาเราไปขึ้นเครื่องหรือพกพาไปเที่ยวแบบนี
น่ารัก
ใช่ เซตนี้คุ้มมากๆ
้
แล้วก็กลิ่นหอมมากนี่ลอ่ง
อ๋อ ใช
เอ้ยแบบเป็น
เอา ฉีดให้เรา
ให้อย่างเงี้ยให้แค่นี้
เอาแค่เนี้ย
เนี่ยคือแบบกลิ่นเหมาะสำหรับสาวๆยังไงสาวๆต้องชอบแน่นอนค่ะ
หอมหอม
อ๋อแล้วแบบสีสวยมากอะ
ใช่ เป็นแบบเซตคริสต์มาสถ้าสมมติว่าซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักอย่างเงี้ย มันก็แบบเหมาะมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะน้ำหอมเราเยอะแยะมากที่เราอยากจะ
ไป
recommend ไป
โอ้โห และก็ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่อยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะสาวๆ อันนี้เป็น Marc Jacobs Perfect Perfume นะคะอันนี้เนี่ย
มา
ห้าสิบมิลลิลิตร เลยค่ะ ไหนลองลองอ่ะพี่หน่อย
ลอง อุ้ยหอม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 
หอมไหม อืมเป็นกลิ่นแบบโอ้
กลิ่นสดชื่น
<laughs> ชอบกลิ่นนี้กลิ่นเนี้ยแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงสบายสบาย
ความพิเศษในการที่เรามาใน Firster เนี่ย เพราะว่ามันจะมีส่วนลดที่แบบพิเศษมากๆเลย นี่ตรงนี้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากราคาตรงนี้
ใช่แล้วก็คือรีบช็อปเพื่อที่จะได้ซื้อของที่คุ้มให้ตัวเองและเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักค่ะ
ใช่ อ่าอ่าตรงนี้ค่ะก็คือว่านอกจากจะน้ำหอมผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะก็มาตรงที่เป็นน้ำหอมของผู้ชายบ้างนะคะ
ใช่ ใช
อัน่นี้เนี่ยก็คือบุกกะดีค่ะทุกคนและตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฮิตมากๆเขาไม่ได้เป็นเซตแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบตัวที่ผู้ชายเขาแบบ
ชอบใช้เหรอ
ฮิตกันอ่ะใช่มันจะ
กลิ่น
อ๋อ
เป็นเป็นกลิ่นที่แบบหอมสดชื่นสะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมๆไหนขอลองดมหน่อย
อ่ะเผื่อจะซื้อให้แฟน เดี๋ยวนะขออันนี้ขออันนี้เลยค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ
เพราะว่าเราฉีดที่ตัวจนเต็มไปหมดแล้วค่ะ
อ่านี่ค่ะ อ่ะ ดมอันนี้ก่อน อ่ะ
โอเค ล้างกลิ่น
อ่ะล้างกลิ่นค่ะอะดม สดชื่นไหม
ให้ตัวเองดีกว่าค่ะ
ก็ซื้อไปฝากเป็นของขวัญได้นะคะก็เดี๋ยวนายจะซื้อไปฝากคุณสามีนะคะ
คุณสามีอีกแล้ว
คุณสามี
อีกอย่างหนึ่งที่แจมมาอยากแนะนำเพราะว่าเคยใช้แล้วมันดีมาก
อืม เอาไม่ใช่เพราะว่าพี่ชอบนอนหรือเปล่า
เป็นคนชอบนอน
เออเพราะพี่ชอบนอน
นี่ค่ะก็เป็น Slip Chelsea Gift Set Queen Slip นะคะ
อ่า
คือจะบอกว่าแบรนด์เนี้ยมันให้ความสำคัญกับการนอนแล้วก็การมัดผมอะไรอย่างนี้้
โอ
เพราะว่า
ย
product ของเขามันจะเป็นผ้าไหมค่ะ
นี่ค่ะมีตัวอย่างค่ะ
ไอ้ยะ นี่เราจะมีตัวอย่าง คือมันดีมากเลยนะทุกคน
ใช่
เพราะว่าผ้าไหมมันให้ texture ของความนุ่มลื่น แล้วเวลาที่เรานอนบนหมอนน่ะ
ค่ะ
ก็คือผมมันจะไม่พันกันไม่ขาด
นี่
แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนตัวหนังยางอะหนังยางมัดผมมันดีมาก
อ่า ใช่
เพราะว่าแจมอะชอบใช้ เวลาเรารวบผมอะค่ะ ถ้าเป็นหนังยางปกติอะ
มันก็จะกินผม
ผมมันจะขาดกิน
เออ
เออ
ผมหลุดซึ่งอันเนี้ยมันมีความลื่นมากๆ
นึกออก ผมร่วง
คือแบบพอมันแบบ อืม
รูดออกมาผมมันไม่ติดมันไม่ขาดไม่พันกัน
ใช่แล้วเขาก็มีการวิจัยรับรองมาแล้วจริงๆนะว่า คือปลอกหมอนเนี่ย มันจะไม่ทำให้ผมเราขาดทุกคน
ในเซตเนี้ยเขาก็จับเซตมาให้สีสวยเลยเนาะ
อืมใช่
ใช่อันนี้จะเป็นตัวอย่าง
เออ
อันนี้ตัวอย่าง
นะคะทุกคน
อันนี้เป็นตัวอย่างมีหลายสีแล้วบอกเลยว่าแบบผ้านุ่มมากจริงๆ
เฉยๆ นุ่มใช่ไหม
จริงเหมาะกับ
ใช่
เออ
ซื้อให้แม่มาก
อยากซื้อให้คุณแม่เลยอันนี้ใช่
อืม
พี่แจมจ่ายตังค์เลย
อ้าวแล้วก็ซึ่งในเซตอันนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งปลอกหมอนแล้วก็ยางมัดผมสองอันค่ะ
ใช่แล้ว และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คิรินาตูค่ะ โห แบรนด์นี้พี่เนยชอบมาก
ใช่ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์เครื่องหอมค่ะทุกคน คือเขาก็จะมีหลาย ๆ อย่างมาก มีเทียน มีก้านหอม แล้วก็มีทั้ง hand cream นู่นนี่นั่นโน่นเยอะมาก
Hand cream body แบบ wash body lotion ก็มีเนาะ
ใช่ นี่ตรงนี้
อืม
โอ้โห เราสามารถแบบ testing ดูได้เลยอย่างเทียนอย่างเงี้ย
ทุกคนดู อุ้ยดูเทียนสิ
แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรแพ็กเกจเขาแบบสวยมินิมอลวางอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับบ้านของเราค่ะ
อืม เข้ากับบ้าน โอ้หอมมากเลยอ่ะ
หอมใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่เนยเคยซื้อ
เราเคยซื้อมาไง
อันนี้เลยใช่
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราอยากจะแนะนำนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตามมาค่ะ นี
นี่
แล้วก็นี่เลยค่ะที่เนยอยากจะแนะนำก็คือคิรินาตู
่
White Fix Body Wash นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือเป็น Body Lotion นะคะ
ใช่ อันนี้เป็น
ก็คือกลิ่นมันหอมทุกคน
ตัวนี้ค่ะก็เป็น White Fix Body Lotion เหมือนกัน
คือมันจะเป็นกลิ่นหอมแบบธรรมชาติอะทุกคนแบบ feel แบบสปาอะไรอย่างเงี้ย
น
อันนี้นี่นี่
ี่
อ่าดมนะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมาะกับแจมนะโลชั่นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โลชั่นโลชั่นลองลองลอง
เพราะว่าพี่แจมตัวแห้ง
แจมตัวแห้ง
อันนี้ก็ขนาด สามร้อยมิลลิลิตร เลย ก็คือแบบกลิ่นหอมมาก
ใช่
ๆ เลย
กลิ่นให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราแบบไปเที่ยวทะเลอยู่ตาม
รีสอร์ทไปสป
เออ
รีส
า
หอมธรรมชาติอะ
อร์ทธรรมช
ใช่
ทุกคน
าติ
ใช่
แนะนำจริง
แบรนด์นี้คือแบรนด์ที่แบบธรรมชาติมาก ๆ แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วย
ๆใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ซื้อเป็นของขวัญให้ทุกคนก็น่าจะเหมาะมาก ๆ เลยนะคะ หรือซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง
เออ
เออ
ราคาก็ดีด้วยนะเนี่ย
นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ด็อกเตอร์บาบาร่าซัม
ด็อกเตอร์บาบาร่าซัมนั่นเองค่ะ
ใช
ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์พรีเมียมที่ปกติแล้วเราจะหาซื้อยากมากต้อง
่
โอ
pre-order อย่างเดียว
้
แต่ว่าที่
ใช่
ใช่
Firster เขามีนะคะ
เย
ใช่
้
อันนี้จะเป็นเซตที่แบบแนะนำเลย
ใช
ใช
เป็น่
่
จะเป็นเซตเอ่อ
ชื่อว่า Advanced Calendar นะคะ
ใช่ ก็คือจะมีตัว Product ที่ฮอตฮิตของเขาที่ขายดีตัวที่ Essential ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่
ใช่
ชิ้นอยู่ในกล่องเดียวกันเลย
ใช่ใครที่แบบว่าอยากหาของขวัญที่เป็นแบบพรีเมียมก็คือมาที่นี่ได้เลย
อืม อืมแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของการที่
ปลอบประโลมผิว
บำรุง ใช่ดูแลผิวให้แบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ใช้ได้หมดเลย อย่างเช่นอันนี้นะก็จะเป็นตัวอะโลเวล่าเจลก็คือแบบปลอบประโลมผิวใช่ไหมหรือบางทีเวลาคุณผู้ชายเขาแบบโกน
อืม
โกนหนวด
หนวดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่
เออ
ก็จะใช้ได้ทำให้แบบลดการ
า
ระคายเคือง
ระคายเคืองใดๆราคาเนี่ยการที่เราซื้อแบบขวดเดี่ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะราคาแบบ สองพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ว่าเซตอันเนี้ยในราคา สองหมื่น มันจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวของเขาเลย
ยี่สิบสี่ชิ้น ซึ่งในในนี้เซ็ตยี่สิบสี่ชิ้นก็มีตรงเนี้ยทั้งหมด
ใช่
มีทางเนี้ยทั้งหมด
ใช่
อยู่ในนั้นด้วย
เลย
มีทั้ง cleanser นะคะ แล้วก็มีโทนเนอร์ด้วย ก็เหมาะมากสำหรับว่าพวกเราที่อยู่กรุงเทพแบบพี
เออ
เอ็มสองจุดห้า
พี เอ็มศูนย์จุดห้า
มันเยอะมากเลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลผิวหน้ากันหน่อยเนาะทำความสะอาด
อืม
มีโทนเนอร์ มีทุกอย่างก็คือเซ็ตหน้าเราก็จะ bling มากๆค่ะ
ใช่และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเซตอันนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบอุ้ยขายไปตลอดกาลอะไรอย่างนี้นะ
โอ
อืม
คือ้เขาอ่ะจะมีความพิเศษที่จะออกมาเป็นเฉพาะปีต่อปีเท่านั้น
ปีต่อปี
สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสามเออ
ใช่ซึ่งแต่ละปีก็ไม่ซ้ำกันเลย
มันก็จะไม่เหมือนกันแล้ว
คือเขาจะวิเคราะห์เลยใช่ไหมว่าปีนี้จะเป็นยังไงใช่ไหม
อ๋อ เป็นแบบยังไง
แล้วเราควรจะใช้
ปีนี้แล้วแบบ
อะไรแบบ
แบบไหน
ฝุ่น
เนี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
พี เอ็ม อะไรอย่าง
อ
ขนาดไหนอย่างเงี้ยเหร
งี้ไหม
๋อใช่
อ
เออ
แบบเป็นแบรนด์ดีจากเยอรมันบอกเลยว่าแบบคุ้มค่ามากๆเซตนี้ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อไปให้คนที่เรารักแม่ของเราแบบเนี้ยก็จะต้องแบบโอ้โหได้เซตพรีเมียมไป
และอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะที่แจมอยากจะแนะนำแบบส่วนตัวมากเลยก็คือ Nuxe อันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบว่า multi purpose oil ก็คือ
ใช่
เราใช้ได้ทั้งหน้าทั้งผิวแล้วก็
ผมด้วย
แบบผมด้วย
ผม face body hair ได้แบบโอ้ดีมากเลยเนาะอ๋อ
ทั้งหมดเลยเออ
ใช่
นี
อืมอันนี้เป็น
แล้วก็กลิ่
่
กลิ่นแบบว่า floral floral หน่อยเนาะ
นอันนี้จะเป็น floral grapefruit อะไรอย่างงี้
ใช่
อืม
เป็นกลิ่นหอมธรรมชาติอ่อนๆด้วย
ใช่
พิกเลตชอบ
เออดีไหม
ชอบ
มันดีนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิปบาล์มนะคะ
อืม
แบบทาปากอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว micellar นะคะ ไว้เช็ดเครื่องสำอางอันนี้อันนี้เป็น
อ่าอันนี้เป็น rose นะคะกุหลาบ
rose เป็นกุหลาบ
นี่และตัวลิปบาล์มนะก็แบบว่าเป็นสารสกัดจาก
จากน้ำมันดอกกุหลาบ่
ใช แล้วก็เป็นกลิ่นของแบบวานิลาหอมๆแบบนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ
อืม
คือว่าเซตหนึ่งอ่ะก็สามารถชุ่มชื้นไปได้ทั้งหน้าทั้งตัวทั้งผมทั้งปากเลยเซตที่แบบเหมาะแล้วก็แพ็กเกจดูน่ารักสำหรับแบบวันปีใหม่อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช้กันอยู่แล้ว
เหมาะมากดี
แบบ
ถ้าเอาไปจับฉลากใครได้ก็คือแบบ
อืม เอ้
เฮ้ยเออใช่เราจะแบบ
โชคดี
ย
อยากได้อันนี้
ได้เซต Pink Fever ไปเลย <laughs> และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ The Laboratorian นั่นเอง เป็นแบรนด์อะไรคะพี่เนย
ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่แบบว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว
อ๋
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้ก็คือเหมาะกับเนยมาก
อย ตัวนี้นะคะชื่อว่า Sheen Gentle Skin Refining Booster
Sheen Gentle Skin
อือหือ
ใช่ค่ะ คือตัวเนี้ยก็คือจะช่วยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ลบรอยแบบพวกที่เป็นแบบรอยดำจากสิว
อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันสำหรับคนที่มีปัญหาสิวแล้วก็ช่วยให้ผิวแบบลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
ก็คือมีความ smooth แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผิวแบบว่า soothing อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อแบบเอ่อชุ่ม
มัน
ผ่อน
ชื้น
ช่วย
คลาย
ผ่อน
ผ่อน
ใช
คลายแล้ว
คลาย
่
ก็
ผิว
แบบอ่อนโยนเนาะอ่อนโยนต่อผิวเราด้วยอันเนี้ย
ใช่อันเนี้ยเกิดใครที่มีปัญหาสิวก็คือแนะนำเลยค่ะ
แนะนำมากๆนะคะ
ใช่
นี่เลยค่ะและแนะนำอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่อยากจะแนะนำก็คือ Round Lab นั่นเองค่ะเป็นแบรนด์ครีมกันแดดจาก
Round Lab Korea
Korea อันนี้นะคะเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 
โอ้
เอ
โอ้
เฮ้ยโอเค
หลายบวกมาก
อ เห็นไหมเราอยากจะแนะนำนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อแบบโห
เออเออ
อุ้ยเนื้อดูดีมากเนื้อดูไม่เหนียวอ่ะ
เนื้อดูดีมาก มันเป็นเนื้อ essence ที่แบบไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะเนี่ยเหมือนเราแบบทาครีมบำรุงเลยอะ
อุ้ยดีมากอ่ะ
แล้วก็กลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นดีอะกลิ่นคือแบบบางทีครีมกันแดดมันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่รู้ว่าเป็นกลิ่นครีมกันแดดใช่ปะ
เออ มันซึมดีมากๆเลยค่ะ
ซึมมากแล้วก็บางเบา
อ่อนโยนกับผิวแพ้ง่ายมากๆเลย อันเนี้ยก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยด้วย
อุ้ยเนยต้องซื้อแล้วล่ะวันนี้นะคะเราสามคนก็ช้อปปิ้งกันแบบจุใจมากๆเลยคือฟินสุดเลย
และที่ Firster นะคะก็ไม่ได้มีแค่พวกโซน beauty อย่างเดียวนะคะ
Beauty อย่างเดียว
เขามีโซนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพวก gaming camping gadget ต่างๆ หรือว่าโซนแฟชั่นนะคะ ก็คือ
ไอทีก็มี
ไอ ที ด้วยมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ วันนี้นะคะเราสามคนก็ช้อปปิ้งกันแบบจุใจมากๆเลยคือฟินสุดเลย
แจมก็ได้ของขวัญนะคะ ให้กับตัวเองแล้วก็ gift set ให้กับเพื่อนๆ ครบหมดเลยค่ะ
เขามีโปรโมชั่นหน้าร้านเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าพิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เลยนะคะ
<laughs>
สามารถเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟิร์สเตอร์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็กรอกโค้ดพิเศษนะคะ พี จี Twin ก็สามารถได้รับส่วนลดเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำด้วย ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลย ว่าเรามาช็อปหน้าสาขาเนี่ยก็สามารถจะได้ลองช้อปปิ้งแล้วก็ได้ลอง
อืม
test ด้วยเนาะ
ใช
อืม
่
มี สอง สาขาด้วยกันที่สยามสแควร์ซอยเจ็ด
อืม ซอยเจ
แล้วก็ที่ King Power มหานครค่ะ
ก็คือที่นี่นั่นเองนะ
ใช่แล้ว
บอกได้เลยว่าที่ Firster King Power เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราสุดๆไปเลยค่ะ ครั้งหน้านะคะพวกเราจะมาอีกแน่นอนค่ะแล้วก็จะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ถุงเดียวนะคะ
เราจะมา
<laughs> เราซื้อกันหลายๆ
อีกหลายหลาย
สิบถุงค่ะ
ถุง
อย่าลืมนะคะช็อป beauty ต้องที่ Firster by King Power เท่านั้นนะคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเราสามคนนะคะขอกลับไปชื่นชมของที่เราได้จับจ่ายมาก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราตื่นเต้นมากอยากใช้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ให้กับพวกเราด้วยค่ะ Piglet and Twin
ใช่แล้ว เย้ และอย่าลืมมาช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ
ที่ Firster
Happy New Year นะคะทุกคน
Happy New Year ค่ะ